ทำไม IUI ไม่ติดเกิดจากอะไรคะ
คือ IUI เนี่ยจริงๆแล้วอะsuccess rate หรือว่าความสำเร็จอะมันจะใกล้เคียงกับธรรมชาติมากกว่าธรรมชาตินิดนึงแต่ว่ามันเป็นการกระตุ้นไข่ให้ได้มากกว่ารอบธรรมชาติรอบธรรมชาติคือใบเดียวเนาะ
อืม อืม
อันเนี้ยกระตุ้นประมาณ2ได้ 2-3 ใบ แล้วก็เป็นการฉีดเชื้อซึ่งเรา ใส่น้ำยาปั่นเชื้อ แล้วก็มีการคัดเชื้อระดับหนึ่งแต่ระดับหนึ่งนะ
ค่ะ
ไม่ได้แบบว่า 100%เป๊ะเหมือน ICSI เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเราก็ฉีดเชื้อเข้าไปในวันที่เราฉีดยาให้ไข่ตก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื้อจะต้องไปปฏิสนธิกับไข่เองในร่างกายของผู้หญิง
ก็คือมันใกล้เคียงกับธรรมชาติ
อัตราการตั้งครรภ์ก็ประมาณ 10-15%เฉลี่ยทุกอายุ ประมาณ 10-15%ต่อรอบอยู่แล้ว ยิ่งทำถี่ขึ้นก็เหมือนเรามีเพศสัมพันธ์ในวันไข่ตกมากขึ้น
ค่ะ
แต่ว่ากรรมวิธีในการมีเพศสัมพันธ์มันเข้มข้นขึ้น มีการคัดเชื้อคุณภาพเชื้อดีขึ้น
อืมอืม